เออผลิตภัณฑ์ที่ทำ
ผูกจะได้
อ่ะ
เราได้กินเจอ
หญิงใหญ่ หญิงเล็กเนาะมันมีชายกลาง มีชายน้อยชายน้อยนะคะ หญิงใหญ่ มีพจมาน มีชายกลาง มีชายน้อยชายน้อยชายน้อย
เอายื่นให้ท่านรัฐมนตรีช่วยนะคราวนี้ผมจะถ่ายรูปคราวนี้เราก็บอกเออยื่นขนม
ตอนนี้ดูท่า
เสร็จแล้วก็บอกต่อไปขนมนี้ชื่อเป็นขนมรัฐมนตรี
ครั้งเดียวจบ พรีเซนเตอร์ ผีเป็นผี
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะหนึ่งสอง
สาม บ้านทรายทอง
อ่า
มีอ้าวห้าคนแรกมาแถวนี้เลยเก้าเลยค่ะ
น้ำยา อธิบายการทำน้ำยาดิ
อันนี้ นี่เจียตึกธนำ
เร็วๆ
เรียบ
ทำอยู่น้ำยาล้างจานใช่ไหม
อันนี้ตึก
ย้าย
ธนำដើម្បីលាងចាន
อ้าวบ้านทรายทองท่าเตรียม
ส่วนประกอบใช้อะไรมั่ง
ប្រាប់ដាក់អីខ្លះ
อ่า
ដាក់អីខ្លះ
สามสี่บ้านทรายทอง
ไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่อ่ะ
โอ้เมียนนะนะไหนดู
ให้ดูสาธิตรอบ
หยิบมาดูเลย
อ่ะดูใหม่
ถ้าทำไม่ได้ไม่ได้กลับบ้าน
ตั้งใจดู
สี่ บ้านทรายทอง มีหญิงเล็ก มีหญิงใหญ่ มีพจมาน มีชายกลาง มีชายน้อยชายน้อยชายน้อย
หนึ่งชุด
มีหญิงเล็ก มีหญิงใหญ่ มีกลาง
ซื้อ
มีชายน้อยชายน้อยชายน้อย
ที่เรา
ก็ถนัดแต่ชายน้อยนะ
เขาไม่ทำอย่างอื่นเลยเขาทำชายน้อยอย่างเดียวเห็นบอกแล้วว่าพระเอกตัวจริงนะคะ ที่เหลือ
เพราะนี่คือการไม่มีขาย
อ่า อ่านี่ทำเอง
สามสี่บ้านทรายทอง
หนึ่งวันทูที่
มีหญิงเล็ก มีหญิง
ក៏បានឬផ្លែឈើយកទៅដាក់ក៏ជាដុំយ៉ាងចឹងដែរ
ធ្យូងយើងយកទៅដុតដើម្បីយកអាទឹក
ទឹក
បាញ់
បាទបាទ
សម្រាប់
សម្រាប់ សត្វល្អិតបាទ
សត្វល្អិត ក៏បានដែរ
បាទប្រជាជនក្នុងភូមិនេះដឹងដឹង
ដឹងដឹងវាធ្វើ
ម៉ែមាន
ចាំមើលខ្ញុំស្វែងយល់ពីខាងកសិកម្មព្រោះការខ្ញុំ
เดี๋ยวเรา
អស់
เราก็ทำทุกอย่างที่ใช้
มันមានគឺថាយើងធ្វើជាម្ចាស់ការទៅជាទឹកដើម្បីសម្លាប់សត្វល្អិតដូចជាមិនទាន់
วิธีการที่ทำด้วยชาวบ้านเองเนี่ย
มันเป็น
เช่นทำเมื่อกี้เราทำแบบเมื่อกี้
ญี่ปุ่น
ไม่ยังไม่มี
คือการอบ
ហើយកំពុង
เพราะว่า
สีละสิบเท่านั้นนะคะห้ามเกิน เอาคนที่ แล้วก็ไม่เป็นโทน คนที่เกิดที่ไม่เป็นสีโทนให้ไปนั่งคนเดียวด้านหลัง สี
พัฒนาเป็นโอท็อปของเรา เขาดอกรูปดอกบัว
ที่เหลือไปนั่ง
ผลไม้น้อยหนา
นั่งลง
นะครับแล้วก็จะทำเป็น packaging ไว้ไปใส่ในตู้เย็น
นั่งลงค่ะ นะคะ ถ้าเราคิดว่าถึงมันก็ถึง แต่ละสีจะได้สีละเงินให้แค่นั้นนะคะ ครึ่งเดียวพับครึ่ง พับครึ่งสีชมพู อ่ะมาค่ะเข้าใจไหม
តំណាងរាស្ត្រណាមួយធ្វើឲ្យ តំណាងធ្វើឲ្យបកគលឲ្យ ធំ
เวลาเข้าไปอยู่ปั๊บเราจะจับเวลานะคะ
ជាអ្នក ថែសារ ថែទាំនេះ
สีชมพู
ចូលនេះហៅយ៉ាចូលផ្លូវក្នុងភូមិផ្លូវផ្លូវចិត្តវត្តផ្លូវលុបក្នុងផ្លូវក្នុងភូមិការផ្លូវលុប
อ่ะลองทำกันนะคะ ลองทำได้เลยเดี๋ยวเราจะให้เวลา
เดี๋ยวไปข้างหน้าจะ
ต้องหันหน้าเข้าดิ ว่า ถ้าให้เดี๋ยวก็ยกเอาอีก
ไหนในพื้นที่ที่จำกัด
สีเหลือง สีเหลืองผ่าน อ่ะ พับกระดาษลงอีกครึ่งหนึ่ง ยังไงดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราอนุญาตให้ลดคนลงได้เหลือ เจ็ดคน ลด เออเออเออพวกเราช่วยกันเชียร์หน่อยเร็ว
เอาพร้อมแล้วเราจะนับนะเราจะนับเอาเริ่มแล้วนะ สาม สี่ ห้า หก
ได้แล้วค่ะ บอกต้องถูกต้องถูกแล้วใช่ไหมถูกถูกตาลาย อ่ะลองซ้อมกันค่ะ
แปด เก้า
จบแล้ว ก็บอกว่าให้กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆก็บอกเล็กๆน้อยๆ บุตา ตากรรมไม่มา ในตัวเราความคิดของเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงเราได้อะไรบ้าง ทุกคืนตอนนี้ต้องสิบแปดทุกคน ได้อะไรบ้าง เราเราได้ความคิดอะไรไปจากกันแล้วผมก็อยากมีอย่างเขาทำนองนั้น แต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้พวกเราคิดใครจนยกมือถ้ารวยแล้วไม่ต้องยก ใช้เงินไม่รู้จักพอประมาณใช้อย่าง ใช้หมด อย่างนี้ก็ประหยัดยกตัวอย่างง่ายๆน้องเพิ่งเดือน เริ่มถึงซื้อตัว ที่บ้านซื้อพริกกินไม่กี่พริกกิน ซื้อ ไม่กี่บาทวันนึงประมาณสิบบาทเลยเหรอ ร้อยห้าสิบปีหนึ่งกี่เดือน สิบสองเดือนคูณร้อยห้าสิบเป็นเงินเท่าไหร่คุณสอนพันแปดร้อย ประวิตรสิบปีคูณพันแปดร้อยเท่ากับเท่าไหร่ อีกสี่สิบปีข้างหน้าก่อนตายอยากมีเงินเจ็ดหมื่นสอง